เอ่อ จิมมี่ฟลอยด์ จิมมี่ฟลอยด์ มันโหดร้าย มันเป็นราคาที่โหดร้ายมาก มันเทสคนด้วยโซ่กับสเตอร์ ยูลองคิดดู ใครคิดได้บ้าง เป็นไปได้เลยไง ว่ามันเดท เดทคนด้วยโซ่กับสเตอร์เนี่ยนะ เว็บร้อย เว็บร้อย อืม ยูลองคิดดู ส้นตีนอาดี ส้นตีนอาดี ลองคิดดู ส้นตีนอาดี อัดเอาหมอล้อ หัวแม่ตีนดัชนี หัวแม่ตีนอาดี อัดเอาหมอล้อ โอ้ย ไอ้ดูจิมมี่ฟลอยด์ฆ่าคนโซ่กับสเตอร์ สงสัยว่าว่า แล้วลองคิดดู โปลิสบรรลุแล้ว กับผู้ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์เขาบรรลุแล้ว เริ่มเอาฉี่ใส่แก้วแล้ว สงสัยบรรลุแล้ว กินยี่ อืม อืม บำบัด พวกนี้ ตรงไหนน้ำว้าวมันเสีย น้ำว้าวเสีย สงสัยจะหนักรัง